กราบสวัสดีชาว PUBG จ๋าวันนี้นะขอเวลา1นาทีนะเข้ามาตามนี้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโชะจะเป็นการโหวตประจำปี 2023 นะคะ อันแรกจิ้มเข้าไปละจะเป็นชุดน้องงูขาวนะคะ ผลงานการออกแบบโดยคนแพมไรเดอร์นะคะ แล้วก็มีอีกชุดนะคะ อันนี้เราจะได้เห็นในปีหน้าแน่นอนในเกมนะคะ ต่อมาจะเป็น skin ปืนนะคะ ลูกซองอีกานะ M1014 สวยมากนะคะ แล้วก็มี AWM ด้วย มาต่อกันที่ skin รถนะคะ ก็จะมีรถตู้เนาะ แล้วก็มีคูเป้มัมมี่นะคะ กดโหวตได้เพียงอย่างละ1ผลงานนะคะทุกคน ทางด้านของ fan art นะคะ ก็ฝากโหวตรูปนี้ด้วยนะ สวยมาก และ2ช่องสุดท้ายชุดที่เราคุ้นเคยนะมัมมี่เรืองแสงผลงานออกแบบโดยคุณณนะคะ จากที่กล่าวมาก็เป็นฝีมือการออกแบบของคนไทยนะคะ ยังไงก็ฝากไปกดโหวตส่งกำลังใจให้พวกเขาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ